แสงเช้าอ่อนๆที่บัลติมอร์ส่องผ่านหน้าต่างบ้านเล็ก เด็กชายตัวผอมคนหนึ่ง นั่งมองเงาของตัวเองสะท้อนบนพื้นห้อง เขาชื่อไมเคิล เฟลป์ส เด็กที่ครูบอกว่าไฮเปอร์เกินไป เด็กที่นั่งนิ่งไม่ได้ เด็กที่ถูกเพื่อนล้อว่าประหลาด เด็กที่ถูกสังคมตัดสิน ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มชีวิต ไมเคิลพยายามนั่งเรียนในห้องเรียนเหมือนเด็กคนอื่น แต่ความคิดในหัวของเขาวิ่งเร็วกว่าปากกาในมือ ครูดุ เขาก้มหน้า เพื่อนหัวเราะ เขากล้ำกลืนความรู้สึก และบอกตัวเองว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะหาที่ของฉันให้เจอ แม่พาเขาไปสระว่ายน้ำครั้งแรกด้วยความหวังว่า น้ำจะช่วยให้เขาสงบขึ้น แต่ทันทีที่เขาแตะผิวน้ำ เสียงในหัวที่วุ่นวายก็เงียบลง โลกทั้งใบเหมือนหยุดเคลื่อนไหว มีเพียงเขาและจังหวะลมหายใจของตัวเอง วันนั้นไมเคิลค้นพบครั้งแรกว่า น้ำคือที่เดียวที่เขาเป็นตัวเอง โดยต้องหลบสายตาใครมาเห็น เมื่อเขาได้เจอโค้ชบ๊อบโบแมน ชายที่เห็นศักยภาพซ่อนอยู่ในเด็กที่ไม่มีใครให้โอกาส บ๊อบบอกเด็กผอมๆคนนี้ว่า นายมีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี แต่ต้องกล้าลุกขึ้นมาสู้มัน ตั้งแต่นั้นชีวิตของไมเคิลก็เปลี่ยนไป เช้าตรู่ทุกวัน ขณะที่เมืองทั้งเมืองยังหลับสนิท เด็กชายตัวผอมกระโดดลงสระน้ำว่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ายจนแขนชาว่ายจนตาแสบว่ายจนลมหายใจแทบขาด เขาว่ายในวันที่แดดจ้า เขาว่ายในวันที่ฝนตก เขาว่ายแม้กระทั่งวันเกิดของตัวเอง เขาว่ายแม้ในวันคริสต์มาสที่คนทั้งโลกหยุดพัก เขาซ้อม สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี โดยไม่หยุดแม้แต่วันเดียว หลายครั้งที่ไหล่ของเขาเจ็บจนแทบยกไม่ขึ้น เขาทรุดลงข้างสระน้ำ แม่ถามว่าอยากหยุดไหม เขามองน้ำตาที่กำลังจะไหล และตอบเบาๆว่า ถ้าวันนี้ผมหยุด ความฝันผมก็หยุดด้วย เขาจึงลุกขึ้นแล้วว่ายต่อ ทั้งที่เจ็บ ทั้งที่ล้า ทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่า เด็กคนนี้กำลังสู้กับอะไรอยู่ในใจ เมื่อถึงโอลิมปิกครั้งแรก เขาไม่ได้เหรียญแม้แต่เหรียญเดียว ในห้องพักนักกีฬา เขานั่งคนเดียวในความมืด มองเงาตัวเองในกระจก และถามตัวเองว่า ฉันดีพอหรือยัง เสียงสื่อบอกว่า เขาไปได้แค่นี้แหละ เสียงโลกบอกว่า เด็กคนนั้นยังไม่ถึงระดับตำนาน แต่ไมเคิลกลับเลือกจะไม่เชื่อ เขาพูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันยังไม่ใช่ตำนาน งั้นฉันจะสร้างมันด้วยสองแขนนี้ ปี สองพันแปด ปักกิ่ง โอลิมปิกทั้งสนามจับตาเขา ทุกครั้งที่เสียงปืนปล่อยตัวดังขึ้น ไมเคิลไม่ได้ว่ายด้วยแค่พลังของร่างกาย แต่ว่ายด้วยความเจ็บปวดในอดีต ว่ายด้วยแรงผลักดันจากคำดูถูก ว่ายด้วยหัวใจของเด็กที่ครั้งหนึ่งเคยนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้องเรียน เขาชนะในบางรายการด้วยระยะห่างเพียง ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง วินาที วินาทีเดียว ที่สร้างจากน้ำตา ความเจ็บปวด และความไม่ยอมแพ้ตลอดชีวิต และเมื่อการแข่งขันจบลง เขาคว้าเหรียญทอง แปด เหรียญในโอลิมปิกครั้งเดียว ทำลายสถิติทั้งประวัติศาสตร์กีฬาโลก เด็กสมาธิสั้นที่เคยถูกครูตำหนิ วันหนึ่ง ยืนบนโพเดียมสูงที่สุดของโลก เด็กที่เคยถูกเพื่อนล้อ วันหนึ่ง ยืนต่อหน้ากองทัพสื่อ เด็กที่เคยถูกมองว่าไม่มีสมาธิ วันหนึ่ง กลายเป็นนักกีฬาที่มีเหรียญโอลิมปิกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่สัมภาษณ์ ไมเคิลจะพูดเสมอว่า ผมไม่ได้เกิดมาเป็นแชมป์ ผมแค่ไม่เคยหยุดพยายาม นี่คือเรื่องของเด็กชายคนหนึ่ง ที่โลกเคยบอกเขาจะไม่มีทางสำเร็จ แต่เขาว่ายสวนคำดูถูกทุกคำ เขาว่ายผ่านความเจ็บปวดทุกครั้ง เขาว่ายขึ้นมาจากความมืดของความรู้สึกด้อยค่า จนกลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกีฬา และพิสูจน์ว่าคนที่โลกมองข้าม สามารถกลายเป็นคนที่โลกต้องยืนปรบมือให้ได้ ถ้าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของตัวเอง